สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck Daily Feelings and Words from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้นะคะ มีให้เลือก 3 กองเช่นเคย เดี๋ยวพี่มุกจะขึ้นภาพกองไพ่ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ ทำใจให้สบาย ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดทั้งสิ้นนะคะ จะพอสก่อนก็ได้นะคะ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ แล้วก็สามารถ skip ไปได้ตรง time stamp นะคะ ที่พี่มุกจะทำให้ในช่อง description box แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ ใครเลือกกองที่ 1 บ้างคะ Daily Feelings and Words from your beloved one นะคะ อันนี้เป็นโอมาโมริเนาะ จากอิซุโมะไทชะนะคะ จังหวัดชิมาเนะ อ่ะ มาดูซิว่าคนที่เรานึกถึงเนี่ย ความรักความรู้สึกจากเขาถึงเราวันนี้นะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไร Is this me? งง อันนี้มันใช่ตัวฉันหรอ เขายังงงๆตัวเองอะค่ะ หรือบางทีถ้าเขาทำอะไรกับเราแบบแปลกๆ บางทีเขาก็แบบตั้งคำถามเลยว่า เฮ้ย นี่มันใช่ฉันจริงๆเหรอที่ฉันอยากจะทำอันเนี้ย มันใช่จริงหรือเปล่า ตัวเองยังงงตัวเองอะเขาเป็นอะไรมากปะ Clearing the air นี่ไง I wish we could talk about everything ก็งงนั่นแหละนะคะ เขาก็ได้แต่หวังว่าเราอะจะได้มีโอกาสที่ได้พูดอะไรที่มันอยู่ในใจเนี่ย คือมีอะไรในใจแล้ว แล้วยังไม่ได้เคลียร์กัน ยังไม่ได้พูดกันนะคะ เนาะ Judgment นางแบกรับจนเข่าอ่อนนะคะ บางทีเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วสินะที่เขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง ตัดสินใจสักทีนะคะ เหมือนเขาแบบเขาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะยืนขึ้นมาละ เพื่อที่จะ action หรือลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ไง มาพร้อมกับใบนี้จ้า I'm so close in freeing myself from what's trapping me. เขาใกล้จะหลุดจากสิ่งที่มันทำให้เขาติดอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบ หรือแม้กระทั่งสังคมหรือตัวบุคคลนะคะ เขาบอกเขาใกล้จะเป็นอิสระแล้วนะ Consider your foundation มีน้องหมาหนึ่งตัว เขาอยากจะมีเรานะ กอดกันอย่างนี้ สร้างบ้าน สร้างอนาคต สร้างรากฐานนะคะ ไปด้วยกันในวันข้างหน้าเนาะ Intoxicating. Your love is intoxicating and magical. It takes me to another place. ความรักของเรามันไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเขาอะค่ะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มันเป็นยาวิเศษ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบหลุดไปอีกโลกหนึ่งกับที่อีกที่หนึ่ง Poverty โหยหาความรักความเมตตา เด็กยากไร้ตกยากตกอับ คือตอนเนี้ยมันเหมือนกับเขาอะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าอาจจะมีความลำบากอยู่เหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่งเราเองอาจจะแบบ ฉันไม่สนใจละ จะไปไหนก็ไปเงี้ย เขารู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งเหมือนกันน่ะเนาะ โหยหาความรักโหยหาความรักความเมตตาจ้า แต่ตอนนี้นะคะ เขาไม่ยอมให้เราทอดทิ้งหรอก I care less about what others are saying ตอนนี้เขาไม่สนแล้วนะ ว่าคนอื่นจะพูดเรื่องความสัมพันธ์ของเรายังไงอะนะคะ เขาไม่ได้แคร์อีกต่อไปแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะแคร์ก็ได้ แคร์ไปแคร์มาเราแบบไม่สนใจก็ ช่างปล่อย เขาถึงอยู่ในสภาพนี้ <laughs> นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่แคร์แล้วนะคะ มีอารมณ์ที่อยากจะทำอะไรแล้วนะ เพราะแบบบางทีคิดว่าถึงเวลาแล้วอะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเราคะ Provide a random act of kindness. Pay it forward. Help someone. Leave a large tip. Say yes นะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบอาจจะต้องมาแบ่งปันอะไรดีๆอะค่ะนะคะ ให้กับผู้อื่นบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเช่นการที่จะทำอะไรให้ผู้อื่นบ้างนะคะ การช่วยเหลือผู้อื่นหรือแบบการที่ให้กำลังใจหรือแบบให้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการสร้างสรรค์อะไรดีๆแก่ผู้อื่นเนาะ และบางทีอะค่ะ หากมีใครร้องขออะไรเราให้ทำอะไรเนี่ย เราอาจจะแบบรู้จักที่จะแบบว่าได้ค่ะ ไม่มีปัญหาบ้างก็ได้นะ ฝึกนะคะ ฝึกจิตใจของตัวเองให้ดีในเรื่องของการเป็นผู้ให้เนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า จริงๆชีวิตเราก็มีค่านะ ในการที่เราได้ทำอะไรให้กับคนอื่นนะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1 เดี๋ยวเรามาดูกองที่2กันค่ะใครที่เลือกกองที่2มั้งคะ นี่ อันนี้เป็นเอมะนะคะ เป็นแผ่นป้ายขอพรนอกจาก Izumo Taisha นะคะ เอามาดูสิคะว่า daily feelings and words from your beloved one วันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง Forgetting oneself ช่วงนี้เขางง เขากำลังคิดว่า บางทีเนี่ยเขาเหมือนหลงลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะ นะ หรืออีกในหนึ่ง เขาจะรู้สึกว่าเราน่ะ ลืมเขาไปแล้วเหมือนกัน นะคะ บางทีมันก็มีความที่แบบว่า ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันลืมบางทีอ่ะมันอาจจะแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันพอมันมีประเด็นมากอ่ะแล้วบางทีมันลืมกันไปว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ เราอาจจะรักกันมากนะแต่แบบเราเอาไอ้ประเด็นต่างๆเนี่ย มาเบียดบังความรู้สึกตรงนั้นจนเผลอลืมไปแล้วถึงสิ่งที่เราเคยมีให้กันเนาะ นี่ไงพูดถึงความรักความรักก็มา Still in love นะคะ I love you from the moment I met you and I still love you เขาบอกว่าเขารักเราตั้งแต่แรกเห็นและยังรักอยู่ค่ะ นะคะ Empowerment ตอนเนี้ยเหมือนเขาอาจจะต้องกลับมาสร้างพลังงานก่อน เพื่อที่จะเข้มแข็งก่อนในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเรานั่นแหละค่ะการที่มีตัวตนของเราเนี่ยเป็นความเข้มแข็งเป็นการสร้างพลังงานดีๆให้กับเขานะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เขาบอกว่า I need space ขอเวลาให้ฉันหน่อยให้ไปเลยค่ะอยากจะขอก็ให้ไปเลย นะคะ Love endures จริงๆน่ะเขาอยากที่จะ เผชิญหน้า ในความยากของความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะ ถึงแม้อาจจะมีคลื่นลมอาจจะมีมรสุมแต่เขาก็ยังไม่ได้ give up หรือยอมแพ้ค่ะเนาะ เพราะ divine feminine นะคะ feminine energy ความเป็นเรานี่แหละที่เขารู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่อาจที่จะแบบว่า ถูก divine นะคะถูกลิขิตหรือถูกสร้างมาด้วยกันแล้วก็เราอาจจะเป็นคนที่มาเติมอีกด้านหนึ่งที่มันหายไปของเขานะคะเช่นถ้าเขาเป็น masculine นะคะด้าน feminine ของเราเนี่ยแหละทำให้เขารู้สึกว่าถึงการที่แบบว่ามีค่าได้เป็นที่ยอมรับนะคะมีตัวตนนะคะได้รับความรัก imprisonment ติดคุกอยู่อะ ช่วงนี้ค่ะเขาอาจจะติดอยู่ในกรงในกรอบเช่น ความสัมพันธ์บุคคลสถานการณ์ต่างๆที่มันยากหรือแม้กระทั่งกรอบความคิดของเขาที่ทำให้เขายังไม่หลุดออกมาได้ เนาะ ติดกรงอยู่ไกลจากเรา Being away from you change me การที่ไกลจากเราอะค่ะมันเปลี่ยนเขาเช่นพอมันมีความห่างไม่ได้ติดต่อกันนะคะมันอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ๆนะเปลี่ยนแปลงว่าแล้วมันทำให้เขาคิดว่า หรือเขาควรจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่า และสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไร Craft something ทำงานฝีมือค่ะ Create a mosaic design a collage sew a quilt practice calligraphy create a scrapbook try printmaking practice origami ทำงานฝีมือที่ใช้มืออะค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ต่อโมเสกจะทำโมเสกหรือแบบทำ pic collage ภาพปะติดนะคะ หรือแม้กระทั่งการเย็บปักถักร้อย นะคะ หรือการที่ทำ scrapbook อย่างเงี้ย มันเป็นงานหรือโอริกามิ พอเป็นงานที่ใช้มือค่ะ มันจะทำให้เราโฟกัสและเพลิดเพลินนั้น มันจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะคะ การคิดในเรื่องราวที่แบบว่ามันทำให้เรานอยเนาะ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เดี๋ยวเรามาดูกองที่3กันค่ะ ใครเลือกกองที่3บ้างคะ อันนี้เป็น ชิมาเนโกะนะคะ keychain เนาะเป็นพวงกำไลเอ้ยไม่ใช่ พวงกุญแจ ของ เขาเรียกว่าชิมาเนโกะค่ะจาก อิซุโมะนะคะ จังหวัดชิมาเนะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ เคยไปอิซุโมะนะคะ พอลงตรงสถานีอิซุโมะค่ะจังหวัดชิมาเนะก็จะมีแบบเป็นโดมเนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นเหมือนแมวเนาะ พูดแล้วก็คิดถึง นะคะโควิดซาเมื่อไหร่ต้องไปอ่ะมาดูนะคะ Daily feelings and words from your beloved one เป็นยังไงบ้าง ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้ Today for tomorrow นะคะ เขาอยากจะให้เราอะค่ะ เป็นคนที่อยู่กับเขาวันนี้ นะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยกันวันนี้ และจับมือกันวันนี้ พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันในวันข้างหน้า ในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย มันอาจจะมีอะไรที่มันยัง ต้องทำให้ห่างหรือแยกจากกัน แต่มันยังมีความหวังนะ มันมีโฮปมันมีความเชื่อ มันมีความศรัทธาว่า จะสามารถเดินไปด้วยกันในวันข้างหน้า ได้นะคะ Vibrations music sense dreams I feel it all คือตอนเนี้ย ไม่ว่าเขาจะฟังเพลงไหน นะคะ หรืออาจจะได้กลิ่นอะไรที่คุ้นเคย หรือแม้กระทั่งในฝันนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ส่งไปถึงเขา ให้เขาสัมผัส ถึงตัวเราได้ นะคะ ในความคิดคำหนึ่งนะคะ มองว่ามันมีความคิดถึงค่ะ ที่เขายังรู้สึกถึงเราอยู่นะคะ คือแบบได้ยินเพลงนิดหน่อย ใจก็หวนมาคิดถึงเรา Denial แต่ตอนนี้ เหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่าเราอะ จะปฏิเสธเขาไปแล้วไหม จะผลักไสเขาไปแล้วหรือเปล่า นะคะ จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เขาอาจจะพยายามที่แบบปฏิเสธเราหรือผลักไสตัวเราไป แต่สุดท้ายน่าจะเข่าอ่อนนะคะ รับกับมันไม่ไหว และตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าจะถูกเราปฏิเสธบ้างแล้วนะ Do you like me? เขาถามว่าเราชอบเขาไหม คือไม่กล้าถามว่า love ด้วยนะ อาจจะเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยห่างเหินจากเราหรือปฏิเสธหรือผลักไสเราว่าแบบว่ายังชอบฉันอยู่ไหมเนี่ย คนที่เลือกกองนี้บอกไม่ Spend quality time together. Listen and talk to each other. อยากจะใช้เวลาดีๆร่วมกันค่ะ มองหน้ากัน จุ๊บกัน ใต้คืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ได้พูด ได้คุย ได้สื่อสาร ได้ฟังเสียง และได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขนะคะ ร่วมกัน Fragile. I should handle you better. เขารู้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบาง เขาควรจะดูแลเราให้ดีกว่านี้นะคะ และมันอาจจะแบบว่าพอมันแตกแล้วอ่ะ มันร้าวแล้วล่ะ มันประกอบยาก มันอาจจะเป็นความรู้สึกผิดของเขาก็ได้ค่ะ ที่เขารู้สึกว่าเขาดูแลเราได้ไม่ดี ไม่ว่าจะทั้งใจและกายนะคะ Pathway เขายังอยากจะเดินไปกับเราค่ะ ยังเห็นทางดีๆ เห็นความปลายทาง เห็นทางออกที่มันสว่างนะคะ หวังจะได้เดินด้วยกันอีกครั้ง ชมนกชมไม้ ชมธรรมชาติ มีผีเสื้อบินว่อน แต่ตอนเนี้ย I can now defend you เขาพยายามที่จะกันเราออก อาจจะเป็นการที่หนึ่ง protect เราด้วยล่ะ คือถ้าเราเข้าไปหาเขาตอนเนี้ย เรามีแต่เจ็บปวดเปล่าๆ เขาเลยพยายามกันเราออก คนที่เลือกกองนี้บอก ไม่เป็นไร ฉันโอเคนะคะ ฉัน move on แล้วนะ อ่ะ แล้วมาดูดีกว่าค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรา ทิ้งเรื่องเขาค่ะ Go to bed early ดื่มวีต้าพรุนแล้วไปนอนซะ ดื่มนมอุ่นๆแล้วไปนอนซะ นอนดึกใช่ไหมคะ นอนให้อิ่ม พักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย 8 ชั่วโมง น่าจะกลับมา fresh สวยสดใส มีพลังแล้วตื่นเช้าๆนะ รับพลังงานดีๆ จากธรรมชาติเนาะ ในรุ่งอรุณยามเช้านะคะ ทิ้งเรื่องเขาไปค่ะนะคะ ดื่มอะไรก็ตามแต่แล้วไปนอนซะนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 และคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นนะคะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ